On my Glock and it's cock, mask on my face. Hesitate to give me some, I'ma catch a murder.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นะครับวันนี้ก็อยู่กับการจัดอันดับประจำสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้ก็มีเกมหลากหลายเกมที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันแล้วมีเกมเปิดตัวมาใหม่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันด้วยนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกนะครับเกมแรกเนี่ยใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวซอมบี้เล่นก็เล่นแบบ multiplayer เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยเนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Survival Legend นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะอยู่ในวันสิ้นโลกอยู่ในธีมวันสิ้นโลกแล้วเราเนี่ยจะสามารถ multiplayer เล่นกับผู้คนได้มากถึงสาม versus สามซึ่งตัวเกมเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยลงไปอยู่ในด่านแล้วก็จะแบ่งฝั่งเป็นสาม versus สามสู้กันซึ่งให้เราเนี่ยทำลายฐานศัตรูให้ได้เกมจะมีระบบกลางวันกลางคืนถ้าเป็นกลางคืนนะครับจะมีซอมบี้มาไล่กัดเราด้วยแล้วก็มาไล่โจมตีบ้านของเราด้วยเราก็ต้องรักษาไว้ด้วยเหมือนกันนะครับหรือว่าเราเนี่ยจะไปลอบทำลายบ้านของคนอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเล่นยังไงแล้วก็ตัวเกมระบบฟาร์มคงฟาร์มของให้เกมมันมีสีสันเพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว MOBA แล้วก็เป็นเกมแนว MOBA มาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Hero Arise Allies Beta นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมในคล้ายๆตัวของ อาร์ โอ วี เลยหรือว่าเป็นพี่น้องกันสำหรับ อาร์ โอ วี เลยนั่นแหละแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีตัวละครเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเล่นนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีกราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามมากๆตัวเกมนะครับเพิ่งเปิด Open Beta ให้เราไปทดสอบกันนะครับก็สามารถทดสอบกันได้นะครับแต่ว่าตัวเกมยังไม่เปิดให้ทดสอบใน store ไทยนะครับเปิดให้ทดสอบใน store นอกก่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะไปเล่นกันนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นกันได้ใน store ต่างประเทศ
We're doing alright.
When we
สำหรับเกมที่สามนี่ก็จะมีชื่อว่า Space Survival นะครับ จะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี แนว Survival ที่เราเนี่ยจะอยู่ในธีมอวกาศนะครับ ใครที่มองหาเกมที่เป็นแบบ Survival บนอวกาศอยู่ก็คือเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งออกมาน้อยมากๆนะครับในธีม Survival บนอวกาศเนาะ ตัวเกมนะครับจะคล้ายๆตัวของเกมที่เป็นแบบอยู่ในแพเลย แต่ว่ามันจะอยู่ในธีมอวกาศก็คือเราเนี่ยจะสร้างอุปกรณ์ต่างๆบนยานนะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะไปผจญภัยในดาวต่างๆที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับเพื่อค้นหาอุปกรณ์แล้วก็ค้นหาทรัพยากรต่างๆ เพื่อให้ เอามาอัปเกรดได้นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ไม่กินสเปคด้วย ระบบ speed ระบบไฟฟ้าขึ้นอยู่กับตัวของเราอัปเกรดได้ด้วยเหมือนกันนะฮะก็สำหรับใครที่จะเล่นนะครับก็สามารถไปเล่นกันได้เกมนี้ยังสามารถ multiplay เล่นกับตัวของผู้เล่นได้ด้วยนะ
I'm doing alright. Since we are apart, you know it's always the heart first. Don't
สำหรับเกมที่สี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเกมฝีมือคนไทยอีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่าถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะนะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมที่ไม่มีให้โหลดนะครับเป็นเกมที่เล่นผ่านเว็บไซต์ แล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเลยนะครับจะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องตอบคำถามนะครับที่จะส่งผลต่อเนื้อเรื่องด้วยเกมนี้จะเอาเรื่องราวสะท้อนสังคมมาให้ท่านผู้ชมได้ไปเล่นกันนะครับก็คือตามชื่อเกมเลยนะครับมันจะเป็นเกมสะท้อนสังคมเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับที่เดินทางคนเดียวหรือว่าใช้ชีวิตในการเดินทางกลับบ้านคนเดียวแล้วจะเจออะไรบ้างเราก็ไปเล่นดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตอบอะไรนะครับเนาะว่าจะเพราะว่ามันจะส่งผลต่อตัวเกมมากๆแต่เนื้อเรื่องก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยนะครับก็ไปลองเล่นก็ได้มีเอฟเฟกต์ที่ให้สนุกเลยนะครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้เหมือนกันนะฮะ ก็จะมีชื่อว่า Fantastic Football นะครับสำหรับเกม Fantastic Football นะครับจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์สำหรับนักฟุตบอลจะเอานักเตะต่างๆไปสู้กับตัวของสนามต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆนะครับที่เราเนี่ยจัดทีมตัวละครเอานักเตะต่างๆไปสู้กันก็รูปแบบการเล่นแบบแนว turn-based เนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีท่าไม่ตรงท่าไม่ตายมีระบบการอัปเกรดตัวละครด้วยนะครับสำหรับใครที่จะเล่นนะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผม
Remember when you
สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Super Clash Tale นะครับ Super Clash Tale เนี่ยจะเป็นเกมแนวผจญภัยสวมบทบาทที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นทีมน้องเหมียวไปผจญภัยแล้วก็ไปสู้กับบอส แล้วก็ทำภารกิจเพื่อปกป้องเมืองอย่างนิโกแลนด์นะครับเนาะตัวเกมจะเล่นคล้ายๆตัวของมาริโอนะครับก็คือเล่นผ่านด่านไปเรื่อยภาพมุมมองด้านข้าง แล้วก็ตัวเกมจะมีศัตรูที่คอยวิ่งเข้ามาใส่เราอยู่ตามด่านก็นั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเป็นเกมที่เล่นง่ายๆเล่นชิวๆภาพตัวเกมจะเป็นแนว pixel art ด้วยเหมือนกันนะสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้ไม่กี่สเปคด้วยนะ
One last time. I know that it's hopeless, but we'll both be fine.
ใครที่ชื่นชอบเล่นแนวซอมบี้ที่เป็นแนว สาม ดี นะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้กันเลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sexy Angel Gun Shooting Game นะครับสำหรับตัวเกมจะเป็นเกมยิงซอมบี้ที่จะมีแต่ตัวละครผู้หญิงนะครับใครที่ชื่นชอบแบบว่าเกมที่เป็นตัวละครผู้หญิงอยู่แล้วนะครับก็คือเล่นเกมนี้กันได้แล้วเพราะว่าเกมนี้มีแต่ตัวละครผู้หญิงจริงๆนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีด่านหลายด่านให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีการอัปเกรดตัวของตัวละครมีการสุ่มตัวละครด้วยเหมือนกันนะว่าเราเนี่ยจะได้ตัวละครไหนที่จะมีความโหดแตกต่างกันไปด้วยนะครับเนาะใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะฮะ
I don't wanna see you cry again. And no matter how the story ends, I'll
ครับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวชิวๆแล้วเล่นผ่านด่านวิ่งผ่านด่านไปเรื่อยๆอยู่นี่ครับก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ship Boy นะครับสำหรับเกม Ship Boy นะครับจะเป็นเกมวิ่งผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีมากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกระดานให้เราไปเลือกเล่นกันคือค่อนข้างจะเยอะมากเลยทีเดียวนะครับตัวเกมจะมี อุปสรรคต่างๆที่คอยขัดขวางเราอยู่ไม่ให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายนะครับเราเนี่ยก็ต้อง ผ่านหรือว่าเล่นให้มันชำนาญผ่านมันไปให้ได้นะครับกราฟิกมันจะเป็นเกมแนว art หน่อยๆภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้นะ โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายกัน นะสำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Blaze Union นะครับสำหรับ Blaze Union นะครับจะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวเกมจะมีโหมดเรื่อง ตัวเกมเป็นเกมที่ทำต่อยอดมาจากตัวของเกม Blade Union ในฝั่งตัวของ พี เอส พี นะครับ แล้วก็ตัวเกมจะมีการอัป เกรดระบบเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตัวเกมนะครับเป็นเวอร์ชันรีเมคนะครับบอกไว้ก่อนยังคงตัวของ ระบบเกมยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ตัวเกมก็จะเปลี่ยนใหม่เล็กน้อยนะครับ เปลี่ยนภาพกราฟิกเพิ่มตัวของโหมด auto save เข้ามา เพิ่มโหมด Easy เข้ามาแล้วก็มีโหมดยากเพิ่มเข้ามาด้วย แล้วก็จะมีระบบการย้อนกลับ หรือว่าเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ได้ด้วยหรือว่าเขาเรียกว่า reroll นั่นแหละ นะฮะ reroll ตัวละครได้เหมือนกันนะครับเนาะตัวเกมก็ยังคงภาพกราฟิกแบบคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าก็จะมีภาพกราฟิกที่สวยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็คือ ภาพมันจะออกแนว pixel art นะครับ แล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับน้องสำหรับใครต้องการจะเล่นก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้แต่ว่า <laughs> ดูตังค์ตัวเองก่อนนะครับ เกมนี้มันก็เป็นเกมเสียเงินนะครับ ต้องเสียเงินค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ
On my Glock, and it's cock, mask on my face. Hesitate to give me some, I'ma catch a murder case. On my Glock, and it's cock, mask on my face. Hesitate to give me.
ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องผจญภัยนะครับ แล้วก็เป็นแนวเกมที่ไม่กินสเปคอยู่เนี่ย ก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Journey of Grace นะครับผจญภัยแนว อาร์ พี จี แล้วก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องให้เราได้ไปเล่นกันที่เราเนี่ยจะลงไปเดินทางในป่าลึกที่เต็มไปด้วยคำถามนะฮะก็คือมันจะมีปริศนาให้เราเนี่ยได้แก้ไขกันค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความลึกลับภายในตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับภาพกราฟิกนะครับ ก็จะเป็นภาพกราฟิกออกแนว art หน่อยๆนะครับ แล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะฮะสำหรับใครต้องการจะเล่นนะครับ ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผม
On my Glock, and it's cock, mask on my face. Hesitate to give me some, I'ma catch a murder case. On my Glock, and it's cock, mask on my face. Hesitate to give me some, I'ma catch a murder case.
เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม
Hesitate to give me some, I'ma catch a murder case. On my Glock, and it's cock, mask on my face. Hesitate to give me some, I'ma catch a murder case.
Dirty on the clock when I get guap, whipping on the scene when I get clean, lean on the bean, on me, on the mean, that shit, on the mean, the